โอ้ยเดี๋ยวพอแล้วแรงแล้วง่ายบ่เนาะเนาะมันก็จะบ่มีปูมีปลาเนาะ บ่ต้องเห็นหลาย โอ้ยเดี๋ยวพอแล้วแรงแล้วง่ายบ่เนาะเนาะมันก็จะบ่มีปูมีปลาเนาะ บ่ต้องเห็นหลาย โอ้ ถูกเลยเป็นจังซี่ นี่ มีกุ้งจักตัวเลยปลาไหล
เอาปลาคอได้จะบีบรอๆเลย
ว่า ยังตาบ่ดีนะเนาะลูกเคยเนาะ
แต่ก็ปลาไหลมันปลาไหลนั่นมันอยู่น้ำมันหลายกันเลย เต็มที่
พ่อยังบ่ละเทียดเอ้ย
พ่อเจ้าหู้เป่ามันล่ะ
โอ้
ปลาไหลปลาไหลไงนะปลาไหลไง คอนี่
เห็นเห็นยังเห็นหงน้ำเนี่ยบ่เห็นในต้นไม้บ่
โอ้ยผมมันยากหรอก
โอ้ยตาดีเนาะ
แง่ก้นเข็มเลยเท่าละสิบดวงคนเลย
โอ้ ตอนสร้างยี่ผา
แม่นแม่เลย โอ้ถือว่าคุยนะ
บ่บ่ บ่พอแล้วทิศ
ฮะ
บ่หนาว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 
ไว้เดี๋ยวผมหากินก็เดี๋ยวเราพ่อไปนั่งทานลงไป
โอ้ย ตาดีพ่อเห็นนุ่งนี่ติเลย
ไว้ผมฝีมือแต่ก่อนหายังกิน
โอ้
ก็ได้เฮ็ดปลาแดกหรืองุ้มปลาซื่อ
เอาเนาะ คุยกับใบบี้เถอะเนาะ
บ่สิว่าคุยนะคุยก็สิว่าปม
นั่งพี่เด้อ
ว่าว่าแต่เห็นหูว่ะ
ฮะ
ฮะ
พ่อจะมาบ่ล่ะเฮีย
มาถึงนู่นเดี๋ยวเด้อ มันก็จะไข่เป็นเปลี่ยนบ่มีหูบ่หรอ ฮะ
ขาบ่ดีเลย
ขาพอดี
เป็นโรคเก้า ปีหน้ายังเป็นโรคสิบอยู่
เอา คือเป็นหลายโรคดิ
นี่มันเป็นโรคเก้าอยู่นะ
เออ พอพอ
ฮะ
หูหู หูหูปลาไหลเลย
หูหูปลาไหล
หูปลาไหล หูปลาไหลเลย
หูหูปลาไหล
หูปลาไหล
ฮะ
พอพอ ปลาไหลเนี่ยปลาไหลเนี่ย
ปลาไหล จับไปนะลูกจับไปนะเคยเอากำ กำข้อแน่นะ เอาข้อมา เออมา
เออไปปลาไหลต้มเลย
เออเฮ้ยเฮ้ยงู
ครับพี่น้องครับ อ่าบางครั้งบางคราวนะครับสำหรับนิทานก้อมพี่น้องก็จงเข้าใจเนาะ เพราะว่าคำว่าคำจาอาจสิบ่ม่วน หูเพราะว่าอันนั้นเราต้องจัดเข้าฉากในบทละคร นะครับในเรื่องเรื่องนั้นพี่น้องก็ ขออภัยในสิ่งบางครั้งบางคราวเด้อคำว่าคำจาอาจสิบ่ม่วนแต่ว่าถือว่าเป็นคำของ คนสมัยเก่าต้องใช้คำเว้ากูมึงจังซี่นะครับขอขอฝากความ อ่าเว้าคำจาไปหาพี่น้องถ้าคำใดบ่ม่วนหูก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อจงเข้าใจในนิทานก้อมครับขอโทษครับขอบคุณครับ